สวัสดีครับพบกับผมนะครับแทนที่วังให้นะครับในช่องสาวอินดีวิถีบ้านนานะครับหลังนี้นะครับก็มีความกว้างอยู่7 เมตรนะครับความยาวทางนี้ก็คือความยาวนะครับความยาวของตัวบ้านคืออยู่ด้านข้างนะครับด้านข้างนี้ก็สิมีความยาวอยู่11 เมตร50นะครับ11 เมตร50หน้าบ้านที่อยู่ฝั่งพุ่นนะครับฝั่งหน้าบ้านสิมีความยาวความกว้างอยู่7 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็คือด้านข้างนะครับบ้านหลังนี้ก็สิ เป็นบ้านโมเดิร์นอีกหลังนึงนะครับที่ดูแล้ว เป็นตะเบิงนะครับสวยงามนะครับคือว่าเจ้าของบ้านเพิ่นเฮ็ดเองนะครับเพิ่นบ่ได้จ้างสร้างนะครับรายละเอียดของตัวบ้านก็คือว่า ฝั่งนี้คือด้านข้างนะครับ ข้างด้านข้างเฮาก็สิมองเห็นหลังคานะครับหลังคาบ้านหลังนี้ก็สิ อยู่ที่3 step นะครับ3 step นะครับ โครงสร้างข้างในก็สร้างเพิ่นบอกว่าเป็นโครงสร้าง ขึ้นเสานะครับเสานะครับเสาคอนกรีตแล้วครับแล้วก็ข้างบนนะครับเป็นโครงหลังคาก็เป็นโครงเหล็กครับโครงเหล็กกันว่าในนะครับ ว่ามุงหลังคาโดย หลังคาเมทัลชีตนะครับเป็นมุงหลังคาเมทัลชีตนะครับฝั่งทางด้านข้างเพิ่นก็บ่ทันทาสีนะครับ คือว่าเพิ่น ก่อฉาบมุงหลังคาเรียบร้อยเบิดนะครับ ความสูงของตัวบ้านนี่ก็สิอยู่ที่3 เมตรนะครับตรงที่เป็นปูนนี่นะครับผนังปูนตรงนี้ก็สิ มีความสูงอยู่ <coughs> 3 เมตรนะครับแล้วก็เพิ่นต่อดังขึ้นไปนะครับดังตรงที่เพิ่นติดไม้ฝาเป็นอกไก่นะครับต่อขึ้นไปอีก50 เซนนะครับ50 เซนนะครับหลังคา step แรกนะครับ step ที่2มันก็สิเป็นดังขึ้นไปอีก ประมาณอยู่ที่เมตร 50นะครับเนาะ นะครับประมาณนั้นนะครับที่นี่ เพิ่นก็ติดฝารอบนอกแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ทันเก็บรายละเอียดก็คือว่าบ่ทันโปเก็บนะครับบ่ทันโปเก็บหัวนอนเนาะ เพิ่นก็สิใส่ ฝาเพดานนะครับเป็นฝาภายนอกนะครับเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับที่นี่ใต้หลังคาลงมานะครับเพิ่นก็สิเฮ็ด เขาเอิ้นว่าตรงนี้สิเป็นผนัง กันสาดนะครับกันฝนนะครับกันน้ำลงมา ก่อนสิฮอดผนังตรงนี้นะครับ นะครับเป็นดีไซน์ตกแต่งอีกแบบนึงนะครับเป็นยื่นกันสาดออกมานะครับ ก็สิเป็นลักษณะของการใส่แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับเฮ็ดเป็นกันสาดตรงนี้เนาะเพิ่นก็บ่ทันเก็บรายละเอียดนะครับคือว่าเจ้าของบ้านเพิ่นเองนะครับก็คือว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดเองนะครับบ่ได้จ้างสร้างนะครับ ห้องนี้จะเป็น หน้าต่างนะครับเป็นหน้าต่างบานทึบคือกันนะครับบ่สามารถที่สิเปิดได้นะครับเป็นบานทึบ นะครับเป็นบานทึบตรงนี้เพิ่นก็ น่าสิให้สร้างมาติดตั้งอยู่นี้เลยนะครับบ่แม่นบานสำเร็จที่ซื้อมาเนาะคือว่า ให้สร้างเพิ่นมาติดตั้งอยู่นี้เลยนะครับ ความกว้างของหน้าต่างบานนี้ก็สิ น่าสิอยู่ที่ช่องละ ช่องร่วมกันนี่นะสิเป็นประมาณเมตรเนาะประมาณเมตรหนึ่งนะครับประมาณ2เมตรนะครับ2เมตรคูณ2เมตรครับหน้าบ้านนี่ก็สิมีความกว้างอยู่7เมตรนะครับเพราะว่า ห้องละ3เมตร50นะครับ เขามาข้างบ้านหน้าบ้านนี่ก็ หลังคาก็สิเป็นสเต็ปแรกนะครับยืนไป ยืนลาดเอียงไปทาง ฝั่งทางขาบ้านทางซ้ายมือนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ทางด้านข้างบ้านนะครับก็เฮาสิมองเห็นทางด้านหลังบ้านนำเนาะครับเนาะ งบประมาณนะครับงบประมาณของบ้านหลังนี้ก็สิอยู่ที่ 280,000 นะครับ 280,000นะครับ ราคาแต่ค่าวัสดุนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นเฮ็ดเองนะครับเฉพาะค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับ 280,000นะครับอยู่ที่ 280,000นะครับ 280,000นะครับค่าวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ พวกไอ้ คือว่าเพิ่นเฮ็ดเองแหละครับเฮ็ดเองก็เพิ่นก็สิเก็บรายละเอียดได้ดีแน่นะครับคือว่าเฮาใส่ใจรายละเอียดนะครับเพราะว่าบ่ได้จ้างสร้างนะครับเพิ่นก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ย่างมาทางหลังบ้านนะครับทางหลังบ้านเพิ่นก็สิมีหน้าต่างนะครับหน้าต่างเป็นบานเลื่อนนะครับฝั่งนี้เป็นบานเลื่อนนะครับบานเลื่อนความกว้างก็สิ ความสูงก็สิอยู่ที่เมตรหนึ่งนะครับความกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับที่นี่เพิ่นก็สิมีประตูหลังบ้านนะครับประตูหลังบ้านนะครับบานเล็กๆนะครับบาน80นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับฝั่งนี้เป็นห้องน้ำนะครับนี่คือทางออกหลังบ้านห้องเพิ่นนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของบ้านนะครับที่เป็นอำนวยความสะดวกนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการถ่ายทำนะครับคลิปวิดีโอดีๆนะครับเพื่อสิให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผมสำหรับ